ร่วมค้นโดย ฟินดี้หอมเข้มข้นจากกาแฟอาราบิก้า อร่อย ถูกใจคนชอบกาแฟ
คอร์รัปชันที่มีความรุนแรงแล้วก็กระจายตัวอย่างกว้างขวางนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะได้ฟัง
วันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของการต่อต้านการคอร์รัปชันในประเทศไทยนะครับ ทีมดร.นิกกับเครือข่ายนะครับ ก็จะมีการลงนาม เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อความร่วมมือในการต่อต้านการคอร์รัปชันนะครับ แล้วก็ส่งเสริมธรรมาภิบาลในระดับภูมิภาค อันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการที่จะต่อต้านเรื่องการคอร์รัปชันในประเทศไทยครับ
ต่อไปนะคะเราจะเข้าสู่พิธีการลงนามอย่างเป็นทางการนะคะในโอกาสนี้
ดร.นิกครับ อย่างไอ้ความร่วมมือครั้งนี้
ครับ ฮะ
มันมีความสำคัญยังไงครับก้าวต่อไปของการต่อต้านการคอร์รัปชันในไทยบ้าง
คือประเด็นสำคัญเลยคือเรารู้ไอ้ที่เรารู้อยู่แล้วแน่ๆคือคอร์รัปชันมันสูงมากในประเทศไทย
ครับ
แต่ที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบก็คือความพยายามในการต่อต้านคอร์รัปชันในประเทศไทยนี่มันมีเยอะด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
ในงานวิจัยเราพบว่าองค์กรที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องต่อต้านคอร์รัปชันทั้งรัฐเอกชนประชาสังคมเนี่ยนะมีเยอะ 30-40 หน่วยงานเลยนะแต่ประเด็นคือแต่ละคนถึงแม้มีปลายทางเดียวกันในการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันนะแต่วิธีการมันกระจัดกระจายมันหลากหลาย
คนนี้ทำแบบนี้คนนี้ทำแบบนี้คนนี้ทำแบบนี้
ใช่ ก็เลยไม่ได้มาร่วมมือกันมันมี2ประเด็นนะประเด็นเรื่องหนึ่งก็คือมันมีความทำซ้ำกันอะ กระจัดกระจายก็เลยมาทำซ้ำกันเพราะไม่รู้ว่าคนอื่นก็ทำแล้วประเด็นที่2ก็คือภาค
ครับ
ปฏิบัติเนี่ยอย่างองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันที่ทำงานเยอะมากกับภาควิชาการนะบางทีรู้จักกันคุยกันแต่ไม่ได้ร่วมมือกันอย่างแน่นแฟ้น
ครับ
มันก็เลยเป็นเหมือนเป็นคอขวดนะที่ขาดความเชื่อมโยงแล้วขาดความร่วมมือ
ครับ
ผมก็เลยเชื่อว่าการมีศูนย์สักศูนย์หนึ่งที่เป็นศูนย์กลางความรู้ศูนย์กลางความร่วมมือเนี่ยจะเป็นการขยายคอขวดนี้ออกมา
ครับ
ทำให้โอกาสในการ แก้ไขปัญหาคอร์รัปชันอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมันเกิดขึ้นได้
ครับ
ศูนย์นี้ก็อย่างที่เรียนว่ามันจะมี4ประเด็นที่เราจะทำคือเป็นศูนย์กลางความรู้
ครับ
นะเราจะดึงข้อมูลงานวิจัย เนื้อหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคอร์รัปชันการต่อต้านคอร์รัปชันนี่มารวมกันในที่เดียวต่อไปใครอยากทำวิจัยเรื่องคอร์รัปชัน
ครับ เข้ามานี่ได้
มาที่นี่ได้เลยอย่างที่2เป็นศูนย์กลางความร่วมมือ
ครับครับ
สร้างให้งานวิจัยไปสู่การปฏิบัติได้จริงอยากสร้างนิสิตนักศึกษาคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นก่อนที่มีจิตใจอยากแก้ไขปัญหาเนี่ยมาเรียนรู้และมาร่วมทำงานด้วยกันได้และสุดท้ายก็เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้วยเพราะข้อมูลต่างๆเนี่ยจะถ่ายทอดเป็นอย่างไรทุกวันนี้เรารู้ว่ามันมีคอร์สมีหลักสูตรเรื่องนี้เยอะมากเลยนะแต่มันไม่ได้มีการรวมตัวเท่าไหร่แล้วก็บางคอร์สก็ถ้าเกิดได้รับการสนับสนุนจากภาควิชาการข้อมูลและความรู้เหล่านี้ก็จะมีความเข้มแข็งมากขึ้นเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นตัวอย่างเป็นเฟรมที่จะนำไปสู่กิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นครับ
ครับ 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 ครับ
ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านการทุจริตหรือคอร์รัปชันเนี่ยเป็นประเด็นกลไกภาครัฐนะคะที่มีอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เกี่ยวข้องกับในส่วนของมิติทางด้านภาคเอกชน หรือภาคประชาสังคม แล้วก็ในมิติทางด้านวิชาการและวิจัย ผสมผสานกันไป อย่างที่ทางวช ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้ให้การสนับสนุนเนี่ยคาดหวังว่าในภาพอนาคต เวลาเราคุยถึงเรื่องของความเชื่อมั่นทางด้านวิชาการ ทางด้านงานวิจัย ก็จะนึกถึงศูนย์การความรู้นะคะที่คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาได้ทำในเรื่องของการ มีความรู้ที่สะสม แล้วก็มีการทำงานกับเครือข่ายเนี่ยมาอย่างยาวนาน สามารถที่จะสร้างความเชื่อมั่นในเชิงระบบ แล้วก็มองภาพของอนาคตในการที่จะออกแบบกลไก นอกเหนือจากการติดตาม เฝ้าระวังแล้วก็ตรวจสอบ ยังอยากเห็นในเรื่องของการออกแบบเชิงสร้างสรรค์ ในกลไกการต่างๆ ที่จะเข้าไปในกระบวนการในหลากหลาย แล้วรับโจทย์ออกมาเพื่อทำให้เห็นเรื่องของการป้องกันเรื่องของการ anti corruption เนี่ยเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อม เพื่อไม่ให้เป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ แต่ว่าใช้วิธีการที่จะรับประเด็นการถอดความรู้ การถอดการเรียนรู้มาสู่ในเรื่องของออกแบบเครื่องมือ ซึ่งมั่นใจว่า Hub of Knowledge นะคะที่คณะเศรษฐศาสตร์จุฬานะคะที่ทำในเรื่องของศูนย์กลางความรู้ด้านการต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยจะสามารถทำงานได้อย่างดีค่ะ
การดึงเครือข่ายต่างๆนี้เข้ามาร่วมกันและสนับสนุนให้เขามีศักยภาพมากขึ้นอย่างเป็นหลักวิชาการ
ครับ อืม
นะจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นจุดสำคัญที่แฮนทำได้
ครับ
หรือแม้กระทั่งที่เห็นว่าอย่าง CRACK เปิดตัว CRACK คือศูนย์ความรู้นะเพื่อการต่อต้านคอร์รัปชันและเสริมสร้างธรรมาภิบาล
ครับ
ที่เพิ่งเปิดตัวไป
อืม
ก็เป็นการทำงานของ CRACK ก็จะได้รับการสนับสนุนจากแฮนด้วย
อืม
นะก็เนี่ยหรือคณะเศรษฐศาสตร์ที่ผมสามารถมาสอนวิชาเศรษฐศาสตร์เพื่อการต่อต้านคอร์รัปชันได้ผมก็ต้องคือผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าการเรียนการสอนเนี่ยถ้าเรียนจากผมคนเดียวมันจะน่าเบื่อมากแล้วผมก็จะมีความรู้ที่มัน
เท่านี้อืม
จำกัดนะแต่ถ้าผมไปเอาคนที่ทำงานเรื่องนี้จริงๆอ่ะ
มีประสบการณ์ด้วย
แล้วเขากำลังเจออยู่ว่าวันนี้ที่เปิดข้อมูลไม่ได้เพราะว่าไปติดจุดนี้
ครับ อืม
นะแทนที่ผมจะพูดลอยๆในหลักการผมเอาเชิญคนนี้มาเล่าให้ฟัง
ครับ
แล้วนิสิตก็มาคิดต่อว่าจะแก้ปัญหาจุดนี้ยังไงอ่ะมันก็เป็นการต่อเนื่อง
อืม ครับ
อย่างจับต้องได้ด้วย
ดรนิกอยู่กับเรื่องคอร์รัปชันมานานทั้งทำวิจัยและก็ข้อมูลต่างๆ
ครับ
ปัญหาที่มันเป็นอยู่ก็บอกว่าทั้งเหมือนเดิมและเปลี่ยนไป
ครับ
คิดว่าอะไรมันเป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้เรื่องพวกนี้มันยังแก้ไม่ได้ครับ
ที่จริง หลายข้ออยู่นะฮะ
อืม
ปัญหาหนึ่งเลยอาจจะเป็นเรื่องทัศนคติด้วยครับผมคิดว่าผู้ที่มีอำนาจโดยเฉพาะผู้ที่มีอำนาจรัฐเนี่ยยังไม่ได้เชื่อใจประชาชนมากขนาดนั้นถึงแม้ว่าจะเริ่มมีพัฒนาการในเรื่องการเปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับการเปิดเผยข้อมูลที่มากขึ้นแต่การเปิดเผยข้อมูลและการสร้างความมีส่วนร่วมเหล่านั้นมันยังมีข้อจำกัดอยู่มาก
ครับ อืม ครับ ครับ
คิดว่าทั้งหมดที่มีข้อจำกัดไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดเชิงกฎหมายที่บอกว่า
อืม
แบบนี้ยังเปิดเผยไม่ได้หรือเปิดเผยนะไม่ได้หมายความว่าเผยแพร่นะอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นคำเล็กๆน้อยๆเชิงกฎหมายเนี่ยมันมาจากทัศนคติที่ว่า คนที่จะต้านโกงได้เนี่ยมันจะต้องเป็นคนที่ มีความรู้เชิงกฎหมายเอาเป็นตำรวจเป็น
อืม ครับ
นักนิติศาสตร์อะไรเงี้ยที่ทำจริงๆได้ประชาชนไม่ได้รู้เยอะหรอกเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องฟังเขามากไม่ต้องให้ข้อมูลเขามากเดี๋ยวเรามีปปช.มีปปท.สตง.ที่ทำเรื่องนี้อยู่แล้ว
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นข้อจำกัดที่ทำให้ ประชาชนยังไม่สามารถมีส่วนร่วมได้อย่างเต็มที่
ครับ
ผ่านกลไกต่างๆไม่ว่าจะเป็นกฎหมายหรือว่าการทำงานจริง
อืม อืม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 
นะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
เพราะที่จริงแล้วไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยหรือ ผลจริงในความสำเร็จจากทั่วโลกนะฮะก็ค้นพบแล้วว่าถ้าจะแก้ปัญหาคอร์รัปชันได้กุญแจสำคัญคือประชาชน
อืม
ปปช.ปปท.สตง.และอื่นๆมากมายไม่ว่าจะทำงานดีแค่ไหนไม่พอและไม่ทันในการสู้คอร์รัปชันนะ
ครับ
คอร์รัปชันมีวิวัฒนาการเสมอ
อืม
ถ้าไม่ใช้คนจำนวนมากมาร่วมกันติดตามดูแล
ครับ
อย่างใกล้ชิด
อืม
ไม่มีทางทำตามทัน
ครับ
ถ้าเกิดมันยังมีทัศนคติอยู่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของประชาชนนะมัน
ครับ
แค่ให้เขากระตุ้นออกมาแสดงพลังก็พอแล้วเนี่ยมัน
ไม่พอ
เป็นไปไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่สนับสนุนเขาด้วยข้อมูลข้อเท็จจริง
อืม
ไม่สนับสนุนเขาด้วยการให้เขาสามารถมีส่วนร่วมอย่างมีต้นทุนต่ำมีความปลอดภัยสูง
ครับ อืม
นะครับ ยังมองว่ารัฐกับเอกชนและประชาชน มันแยกกันอยู่เนี่ย
ครับอืม
ก็จะมีอุปสรรคอื่นๆต่อไปในเชิงเทคนิคกฎหมายและอื่นๆอีกมากมายในส่วนหนึ่งก็คือเป็นสิ่งที่ผมและเพื่อนๆและทีมงานทำอยู่ด้วยเนี่ยก็คือการสร้างแบบจำลองหรือตัวอย่างความสำเร็จให้มันเกิดขึ้น
ครับ ครับ อืม ครับ
มันทำได้นะมันสำเร็จได้ถ้ามีประชาชนจำนวนมากเข้าร่วม ความหวังด้วยแล้วก็อยากให้ชวนเพื่อนๆนะครับมาร่วมกันด้วยเพราะเดี๋ยวจะมีกิจกรรม